สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งนะฮะ แกะกล่องดูของด้านในไม่มีการประกอบแต่อย่างใดนะครับกับ Liberty Empire Black Special นะฮะ ตัวนี้เป็นซีรีส์ที่เก่ามากเลยนะ เป็นซีรีส์ของ เจ้าหนูลมกดนะฮะ อะไรเนี่ยแหละนะ เรื่องชื่อประมาณนี้ ก็เก่าอะเก่า เก่ามาก แต่ว่ามันเคย restock มาครั้งหนึ่งเนาะ ผมจำได้ว่าผมเคยจับอยู่ แต่ว่าเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วสมัยแบบ กลับเข้าวงการอีกครั้งนะฮะ วงการเล่นรถ แต่ไม่ใช่วงการยูทูบเบอร์นะ ก็คือเหมือนยูทูบเบอร์เพิ่งมาทำตอนหลังหลังจากที่ เบื่อกับการแบบ ไปไล่แข่งอะ่ะ แต่ตอนนั้นแบบ กำลังกลับเข้ามากำลังแบบชอบแข่งอะเนาะก็เนี่ย ทันคันนี้ตอน restock อยู่นะฮะ ตัวนี้จะเป็นรหัส 18514 แสดงว่าเก่าเก่ากว่าเก่าและเก่ามากนะฮะ ตัวนี้ก็แนวทางการแต่งแบบคร่าวๆนะฮะ เฟืองที่ให้มาจะเป็นเฟือง 5 กับเฟือง 4.1 นะฮะ อันนี้นี่แนวทางการแต่ง อันนี้ไม่ใช่นี่แค่ตัวเครื่องในนะฮะ ตัวนี้จะมาในรูปแบบของโครงซูเปอร์วัน นะครับ โครงซูเปอร์วัน เป็น part ใส แบบนี้ นะฮะ ตัวนี้ก็ Liberty แค่เป็นสีดำนะฮะ สติกเกอร์รู้สึกจะเหมือนกับตัวเดิม ตัวสีขาว ตัวสีขาวยังไม่เคยรีวิวเนาะ ก็เดี๋ยวไว้ถ้ามีโอกาสก็จะมารีวิวนะฮะ ชุดกล่องพวกนี้จะชุดพวกรถรุ่นเก่าๆเนี่ยจะไม่มีมอเตอร์แถมมานะ มอเตอร์เริ่มแถมมาสมัยพวกตั้งแต่รุ่น AR ขึ้นไปนะ จะมีมอเตอร์แถมเข้ามานะฮะ เมื่อก่อนนะ แล้วก็พอตอนหลังๆตัว restock ก็มีมอเตอร์แถมมาเนาะบางตัวนะ อันนี้จะให้ล้อโต 3 ก้านแบบนี้แต่เป็น หน้าแคบหลังกว้างนะฮะ มีออฟหน่อยๆนะฮะ แต่ไม่ใช่คาร์บอนนะสีดำตัวนี้ ยางจะเป็นยางสลิปนิ่ม แบบนี้นะฮะ แล้วก็ปีกของซีรีส์ ดูเก่าเนาะจะเป็นสีเขียว ถ้ายุคใหม่พวกเซเบอร์แมกนัมเซเบอร์อะไรพวกนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์นะครับ Liberty Empire นะฮะ ไม่ได้มีเขียน Black Special เพราะว่าเป็น Liberty เป็นสติกเกอร์แบบเดียวกับตัวสีขาวนะ ตัว original มันเนี่ยเป็นสีขาวนะฮะ ตัวนี้เป็น Black Special สีดำ นี่ก็เป็นโครง Super One รู้ๆกันอยู่เนาะ โอเค แล้วก็นี่ก็คือคู่มือการประกอบนะครับ แล้วก็มีทำสีนิดหน่อยนะฮะ แต่ตัว Black Special มันแทบไม่ต้องทำสีอยู่แล้วนะ ยกเว้นว่าทำสีแค่บางจุดที่เป็นสีเงินนะฮะ ประมาณนี้เลยนะ ไม่ยาก ประกอบก็ไม่ยาก ใครยังไม่เคยประกอบโครง Super One นะครับ ก็มีอยู่ใน playlist นะฮะ Mini 4 Wheel Basic นะฮะ ประกอบโครง Super One นะไปหาดูกันได้ โอเค ตัวนี้ประกอบไม่ได้เพราะว่ายืมเข้ามานะฮะ ขอบคุณเพจ ZMC Factory นะฮะ ที่ให้การสนับสนุนให้ยืม มาเปิดกล่องดูของด้านในกันนะฮะสำหรับใครที่ ไม่เคยเห็นรถเรโทรหรือว่าคนที่ผ่าน ร้อนผ่านหนาวมาแล้ว แต่ว่าไม่คิดถึงรถรุ่นเก่าๆก็ดูกันได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้รถรุ่นใหม่ๆมาก็สามารถไปหาซื้อได้ที่ร้านไวรัส mini4wd นะฮะ มีลิงก์เพจใต้คลิปนะฮะสำหรับใครที่คิดถึงโครงเก่า รถทามิย่า mini 4wd นะฮะอยากจะกลับมาเล่น อยากจะกลับมาประกอบก็คิดถึงร้านนี้กันได้นะครับ มีรถ รุ่นใหม่ต้องบอกว่ารุ่นใหม่นะ ให้เลือกสรรนะฮะให้เลือกดูนะฮะ โอเค คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนจบนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ